น้องครับ เชื่อพี่นะ แผนนี้คุ้มครองน้องได้อย่างครอบคลุมแน่นอนครับ <laughs> ยังไงเดี๋ยวผมขอคิดดูก่อนนะครับ ขอบคุณครับ น้องครับ ดอกไม้ไหมครับ เหมือนว่าสาวโต๊ะนู้นมองน้องอยู่นะ <laughs> น้องเขาไม่เอาหรอกครับลุง3 ดอกครับ เป็นไปไม่ได้3 ชั่วโมง 55 นาทีที่กูนั่งขายแผนประกันชีวิตยังขอกลับไปคิดก่อน ดอกไม้เดินมาไม่ถึง3 วินาที มึงซื้อแบบไม่คิด3 ดอก 300ครับ เดี๋ยวนะลุง อันนี้ดอกพันธุ์อะไรครับเนี่ย ดูท่าทางคุณภาพไม่ค่อยงามสมราคาดอกละ100เลยนะครับ น้องไบร์ทครับอย่าเชื่อถือเลยนะครับ ดอกไม้นี้ไม่ได้ช่วยให้ชีวิตน้องไบร์ทดีเท่ากรมธรรม์เล่มนี้เลยครับ อ๋อ ผมแค่จะเอาไปให้ มันก็แค่เป็นกลยุทธ์การขายของของเขาแหละครับ ผู้หญิงอะไร มองที่ไหนเขาน่าจะเอาความรู้สึกมาล่อลูกค้า แบบนี้ไม่ค่อยดีนะครับ เล่นกับความรู้สึก อ๋อ ใช่ครับ แต่อย่างน้อยมันก็เป็นความรู้สึก